โดยทายสาวกบนินางบรธวะบารมสาพระอสามพุทธวันเกเตนัสสัจวันนภูตุเตนัสรายตยานตวุตยาเรนจักยานันวันตโนเอวันตวงโย जया ज जय म रा

न्धु <laughs> देवान्धु

मा <tries> जा ขายยนกโตเยาวรามันิแวามิยาวันเตวันเสตาสัปปนิาไดยอุนาัปนิคาไนันดัมกัสวาดาสัปเสรีัปามพันานามปนิาตาไดยาวันเตวันหิริโกปินาปเดจานันนตาัปนจังกายอยู่นก้เป็นตาาดางบันิจ วานัตดาวายะนัมนายนัมมานันนายะนวิโกะันนายยามาเทวะอิมาสกายสันิตายาปนายวิสุปรติยาพระมจรียนทุกายะอิตเปุรานันจะเวนันังปฏิหังขามิลวันจเวนตันังนาอุปาเดสามิยาราจเมภวเ เดียนะวันญาญาปาสุวิหารวัานิกณิสังกายโยนิโสเจนะสนัมปนิเจวามิยาวเดวุิตายะปนิฆานัยวันนะปนิฆายังธมปสวาตะมเจริญสัมภะสนามปนิานายยยาวเดวุ ภริเิโนะนางภริสังรานารามาตั้งภริสังไชโยนิจอยิัานาภรเจยเมนะเจปเมนะการภรเจวะมิยาวะเจวะอุปันนาณาวายาคันิกาณาเมสนาการภรติการายาภรยานาจัปปารามาดายา ยังขวานธรรมานันตุมาตมเวเวนัิญาณเสวรานกตตุปุญณ์ญญาปุญอรันตุมาตวปนิจานตุปนยสพานิเจวรานิคติปุณณิานปุณณมุณนิกายังปณวานติมิยติญาปุณิยานิจายันติา พรปัจจยามบวลตัมาลังทะตุมาตะเมวตังยานิตังปินทะานตุทะตุตะพุนจะพอยทะบุณยทรุนตังตุมาตะพุนิสัโตุนิเชยวโวยสุญยสัพพะพันนายยามปินทะพาโตยอจิโคณชะนิโยมังบุณยิกายังวัตตวัน

ปตวัาปิเวรยสิโคชนิยานิจายันตยานตาปัจยาบวรตมานานตุมาตเมวเวตังยติทังกิรานาปัญญาเสานิปเรีารพัตุปปุณยะยปุะปุคขรอยตายตุมาตปุยนิสานตวานิจยาวุโสดย นายงกิรานาจะยเวจาจาริยการวนติโคจนิยอิมังโคจายาณัตวอเทมิยาิโคจนิอยจายาติ นะปะเจกิตวายันเวรังปิปุตตันตังสวเดวะเตัสสนิกตายวันายสปนิกาตายตังสมกสวันาสัพิเรียสัจมัสสานามกาตายาวา ินทปะเตชาตันาตังอาจะมัยยาปายเวกินทวายุอินทปาโดวริโมโดอโนเมวตวายนามายนามาตายนามานายนาวิปุยสนายยาวะเตววิมาจายาสันติยาญาปนายวิสุบรัติยาพระมจริยานวกาย รานาเจวทนาวันติถะาไม่นาวนจะเวทันดาวุปเทสราไมยตราจะเมฆาเวกติอันนาวายาราจะพาสเมาราจเตหะถงไมยาปเจวินาวายังเซนสันาวันบริโภตันตวเดวนัสัพิกาตา मे <laughs>

เมรุสะเมวันทยามเมโยนันโดยที่ความิติเตนาเบนนาผญจะเวทิตาภาประปิติภาตาเมจวิการปิติตีนนาเบนนาผาจะเวทิตาภาอันโยเมร จิเตนะวินนาัญญเวคิตปังอาจิเนวเมอาตาเจรตโตนะอุปวะตาติเตปะาจิเตนะวินาบัญญเวคิตปังอาจนวะวมังนุินทวิวนยโสปราะชาริเจรตโตนะอุปวะตาติเตปะาจิเน ทาเฟยเมพิเย์มนาเฟย์นานาบาวัินาบาวัดนามาปิเตนาเป็นอาพระเจเวกิตาปังตามาจักรมีคำมาตายายโดนคำไม่โดนเดีรคำมากันดวงคำมั่นิตรันยอยัามราม มเตีนาปนัาปัจเวกิตาวัตาัมปุตตัมเมรัสติมาเวเมตันเตติมามิเตีนปนัปัจเวกิตาปัตา ดับบารานวะเมวะตมนมรมิยาาตาตนะวิเโตอะนิสโตโ r ฮากรายทเมกาเวสปรมัญญาเวหิบวันตานามบุคเวสาเอมาปจเตนะ วังิเมว่เพตเวตาตตารมาปะจิตเนะเป็นนะจเวทิตาปานีตตาปากวปะะติเวะามตสังฆราคะวะนาโมกเจวันเจยเนตานา

นิจจโยราปจทมภันตินาจิมาเยนิกาติโยตเถรเมตตระติโยเมตานันตัวัติยตโตตระระเนิสภายสตินันติโยยานตินโมตมวติโยเมตานันตุวิยังกตวราคตววาติ ยวาเมตานันตัวปิวิริฏานกะตาตัววารรัตัปติโดนโรอจุดตัปติค้าเมตยนเมตานันตัวปติเวรวนอมุระสันตานิโก้ทังปวัมมาลุตตัเมตานันนตัว ยโยตัมวะริอันวเดรยซาปัสสิทธาทายาสันตวังกนทิเดวเดปริวัติราชันเดอโมยเจอิปาวะเถียปยาเถนาเกวิเสปุณเตหะรามรณเถนวาสัพมัมามรณาโมตตยันเดตวากค เตววุทุกีสะตาสุตัสสรานสมมทาทธสรมันสุจริจานจเรตเตวะนานุปาเวนวุตุเตววุุกีสะตาติหนจินติตามปุจันารังวันนังพรุงะเรยันเตสนัสตวัตตะอายุภาวตติยน I'm a ยังกัมมังกรีสานิกรยานวะัังวาตารกตตาญาณิสันติติมันานิเดติยาตะัตมิุปเตติันจาร धार

พมรัธรรมเมตัาบุรบารมพรัธรรมทานนักรวะกับยังเมวันใจยยสัมปุสสะวโสสัพพรสัพพะาสัพะวเดจรรัยมวันใจยยจักพตท ระตะเนระตะเนียพระธรรมเรตังระตเนรัตะเนียระรังทานังตุปารัวตยางวิวันใจยะสัพโสตัโสสัโรสัพพไพยัพกราทะเนียจารย์ววันใจยะสัพพานสัพพารักังมวันตุเมีรัทันเตระรักขั ตัณเจรมงลวัตวนัาดเสรมงธนัเรตานฐาเจรจามงะธรรมาตุระตพยัญิวันใจยสัพุสพพสสัพพรสัพพกสัรสสเนจจารามววันใจยสัพพะนันตัพราวา จัมิลพัตะกุาโเอรัตตมิปะทัมเมตัมโณเยรัตตมิปะสังกาาตุการวะตะปยะภิวันใจยะปะตุจัปะจจัปะโรจัปปะยจัปะพราจเนียจารไรวันใจยสัพพะทานนาปร พเมพระโพธิคุณังัจเจีพระสมตพระธรรมเมืังปะเจนพระสมเตพระธรรมานางทุกขโรอดัยังนิวันใจเยสัพพโตสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพครอตเนียจานไรวิวันใจเยสัพพทา พยาพระจมิตรธรรมเมตตมพยระจมิตรธรรมตานางุกโรธมาพยยังไมวั่ใจแยสัพพทุศัพสอัพพโรตัพพภัยสัพพราัพเพียจัไรไม่วันใจแยสัพพะ อนรัตเมวาโวตคุณาโวอดรัตเมวระธรรมเมตตาอดรัตเมวภะสังานังุกรวัยังเมวันใจยะสัพพตุสัพโสสัพโรสัพพะภัยสัพพราะสนียจารยไเมวันใจยะจักอาทานานสัาราภังวา พระพุทธนรนาเอสารสเมธรรมเมตาเมสารสเมะตังการนาตบปรวัคยังไมวันใจเสสัสสสพสสสปรสสรภสะเสดจารายไมวันใจเสสัพทานานสะรา พระจเมงะบนันางาพระจเมงระดมงนังการจเมงรทานนนรวงพระังเววันใจเยสสสัพโสสะพสัพพายะปะรสเนจันไรเววันใจเยสสพระธานสัพพบราบาวันโต ราปันโตเฮราจามีวะโมนนภมนามาตะเวอาราจเมีวะตาเมนะเ ปจมิปัสงรานันตกรรงอภยังเววานใจเยสปัตุสโสุสพโรสพภัยสพภัสเดชานไรเววานใจเยออนันตสาบาราบานบานตุเมระคันเดือนสุราคันตุ